วันนี้ผมจะมาทำสีเจ้าด้วง Kabtor จากซีรีส์ Zoids Wild ตัวนี้กันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ สำหรับการทำสีเจ้า Kabtor ตัวนี้นะครับ ผมได้ไอเดียการลงสีมาจากการที่ว่าเจ้าโมเดลตัวนี้เนี่ย ตัวที่วางจำหน่ายเนี่ยจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าตัวที่เป็นตัว rare จะเป็นสีขาว ผมก็เลยเอาด้วงสีฟ้าที่มีนะครับมาเปลี่ยนให้เป็นสีขาว เพื่อให้รู้สึกว่ามันดูหรูหราหายากมากขึ้นนั่นเองครับ <laughs> ผมเริ่มต้นจากการใช้สีดำเขม่าทาทับพื้นที่โมเดลในส่วนที่เป็นขาของหุ่น เพื่อให้สีของโมเดลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทก่อนการลงสีโลหะ ในขั้นตอนนี้นะครับผมทาสีดำซ้ำ3ครั้ง โดยในแต่ละครั้งผมเว้นระยะห่างไว้ประมาณครั้งละ 15 นาที ผมใช้สีอะคริลิกของ tamiya สี Chrome Silver ในการลงสีโมเดลด้วยฟองน้ำแต่งหน้าของผู้หญิง โดยผมจะใช้ฟองน้ำแต่งหน้าของผู้หญิงเนี่ยจุ่มสีที่ยังไม่ได้มีการผสมน้ำนะครับ แล้วก็นำไปปะบนโมเดล ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็นฟองน้ำประเภทนี้ก็เป็นเพราะว่าฟองน้ำลักษณะนี้จะมีความละเอียดมากกว่าฟองน้ำทั่วๆไป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างน่าพอใจครับ จากนั้นผมใช้สี Greedy Gold ของ The Army Painter มาลงสีโมเดลเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มรายละเอียด จากนั้นผมใช้สี Rough Iron ของ The Army Painter นะครับมาตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆ โดยนอกจากจะใช้ทาแล้วเนี่ยผมใช้สีนี้ในการผสมน้ำเพื่อทำการ wash เล็กน้อย ในส่วนที่เป็นโลหะบางจุด เพื่อให้มันออกสีแดงๆนิดๆประมาณนี้ด้วยครับ ผมใช้สีดำเขม่าผสมน้ำนิดหน่อยแล้วเอาไปป้ายกับส่วนที่เป็นสีโลหะแล้วซับออกด้วยกระดาษทิชชู่ตอนที่สียังไม่แห้งดี เพื่อให้ออกเอฟเฟกต์เหมือนกับเหล็กเก่าประมาณนี้ครับ ในตอนนี้เราลงสีส่วนขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดการส่วนที่เป็นสีฟ้ากันต่อ ผมเริ่มจากการใช้สีน้ำตาลไหม้ของไทโทนในการลงสีส่วนที่เหลือที่เป็นสีฟ้า ก่อนที่จะลงสีขาวซึ่งเป็นสีหลัก ก่อนที่ผมจะลงสีขาวเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับ ผมได้นำสีขาวผ่องของแบรนด์ไทโทนไปทดสอบกับชิ้นงานหลาย ๆ แบบ เพื่อดูผลลัพธ์ที่จะได้นะครับว่าสีขาวผ่องเนี่ยมีคุณสมบัติประมาณไหน ผลที่ได้จากการทดสอบเนี่ยทำให้ผมเลือกที่จะทำสีหุ่นเจ้าด้วงตัวนี้ โดยการทำให้มันเน้นความสมบุกสมบันนะครับ แต่ว่าจะไม่เน้นความเก่าหรือโทรมมากเกินไป ในขั้นตอนการลงสีขาวนั้น ผมเริ่มต้นจากการลงสีขาวทับสีน้ำตาลในรอบแรก ด้วยการผสมน้ำให้จางพอสมควร เพื่อทานำร่องไปก่อน โดยใช้วิธีแตะและการเกลี่ยสีแทนการทาแบบปกติ ซึ่งการแตะและการเกลี่ยสีนั้นค่อนข้างใช้ได้ดีนะครับ กับหุ่นที่เราต้องการทำ weathering ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสีน้ำตาลที่เราลงไว้แล้วเนี่ยช่วยให้เกิดเอฟเฟกต์เก่าได้มาก ผมใช้ปากกา Gundam marker GM05 Silver Metallic เน้นในจุดที่เป็นรอยนูนคล้ายๆกับรอยน็อตนะครับ แล้วก็พวกจุดเล็กๆน้อยๆของโมเดล จากนั้นผมบีบสี vallejo mecha color dark steel ลงในจานสีแบบไม่ผสมน้ำ แล้วนำฟองน้ำจุ่มสีแล้วเช็ดออกให้เหลือสีติดแค่เล็กน้อย ก่อนนำมาปะลงบนโมเดล โดยเน้นส่วนที่เป็นขอบครับ ในขั้นตอนการปะเนี่ยผมแนะนำว่าสีที่จะปะไม่ควรที่จะเปียกโชกนะครับ เราขอแค่มีสีติดฟองน้ำเล็กน้อยก็พอ แล้วเวลาปะเนี่ยอย่าพยายามกดฟองน้ำลงไปมาก ให้ค่อยๆใช้วิธีปะซ้ำๆลงไปเรื่อยๆตรงนี้จะดีกว่า เพราะว่าส่วนที่เราต้องการให้เกิดเป็นสีโลหะในชั้นแรกตรงนี้เราต้องการแค่นิดเดียวจริงๆ ในกรณีของเจ้าด้วงตัวนี้ผมจินตนาการเอาว่าด้วงเนี่ยน่าจะต้องใช้เขาในการต่อสู้ ดังนั้นผมก็เลยทำให้สีในส่วนที่เป็นเขาเนี่ยครับดูเหมือนเป็นรอยถลอกมากหน่อย เมื่อเราลงสี Dark Steel จนทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สีดำเขม่าในการลงสีในแบบเดียวกัน โดยเราจะนำฟองน้ำนะครับไปลงในจุดที่เราลงสี Dark Steel ไว้เมื่อกี้ เพื่อให้ความหลากหลายของสีมีมากขึ้น แล้วก็ทำให้รอยถลอกรอยเปื้อนต่างๆ ดูมีมิติมากขึ้นด้วย เมื่อลงสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมใช้สี Chrome Silver ของ tamiya ในการ dry brush โดยผมได้ใช้พู่กัน dry brush แค่ตามขอบโมเดลแค่นิดเดียวนะครับ เพื่อสร้างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จากนั้นผมใช้พู่กัน dry brush ในส่วนขาของโมเดลอีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความเงางามครับ เมื่อทำสีมาถึงจุดนี้แล้ว ผมตัดสินใจใช้สีเคลียร์กึ่งมันกึ่งด้านในการเคลือบงานเพื่อปิดงานครับ และนี่ก็คือเจ้า zoids ด้วงสีขาวตัว rare ของเราครับผม วิดีโอนี้ผมสารภาพเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ย ผมกะจะทำวิดีโอแนะนำสีขาวผ่องแบบสั้นๆ แต่ตอนทำไปทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่าพวกเทคนิคพวกอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะลองทำตามเนี่ยก็จะได้นำไปลองทำได้นะครับ ผมก็เลยทำออกมาเป็นวิดีโอ ซึ่งมีรายละเอียดในการทำสีนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะทำตามได้บ้างครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ ในตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำสีปูนของไทโทนมาทดลองใช้ดู ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฝากติดตามกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าช่องของเราเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดตามเกือบ 2,500 คนไปแล้ว แต่แน่นอนผมไม่มีอะไรจะแจกนะ <laughs> เพราะว่าคนจะชอบมาถามว่าครบเท่านั้นเท่านี้มีแจกแล้วบอกช่องผมถือคติว่าเราเป็นมัธยัสถ์โปรดักชั่นนะครับ ดังนั้นไม่มีแจกแน่นอนนะฮะ <laughs> ลงคลิปช้าไม่พอลงขี้เหนียวด้วยนะฮะ โอเคขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ไว้พบกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ